มีการต้มเหล้าเลี้ยงสุราคน
โอ
โอ้ยอาจารย์
้
อาจารย์รู้ได้ไงอะ
แต่เขาไม่มีทางเลือกพ่อกับแม่หนูก็บอกเขาไม่มีทางเลือกเขาต้องต้มเลี้ยงลูก
เล่าขายอะพี่ส้ม
ข้อมูลนี้ได้ได้ส่งให้พี่ไหม
ไม่ได้ส่ง
เขาต้องต้มเลี้ยงลูกแต่งานเขาก็เลี้ยงลูกไม่ได้พ่อหนูจนมาก
ลูกแต่ว่าลูกทั้งแปดคน
นี่คือมอมเมาใช่ป่ะอาจารย์
พ่อหนู
อ่ะสมมุติว่าคนมาซื้อเหล้าพี่ส้มเมาไม่ขับอ่ะสมมตินะสมมติสมัยก่อนมันมีรถมีคนเป็นลูกค้าบ้านคุณเนี่ยสิบคนคนรอผัวกลับบ้านก็ต้องไปประสบอุบัติเหตุไม่ตายก็พิการอ่ะหนึ่งครอบครัวแล้วเหลือเก้าอีกคนหนึ่งนักศึกษากำลังจะเล่าเรียนมา
อ๋อ
อืม
เอาว่ากูโกงเหล้าหน่อยเว้ย ก็ไม่ได้อ่านศึกษาตำราเล่าเรียนความเจริญมันก็เลยไม่มีอีกคนนึงโอ้โหกูกึบกูโกงสองโกงสามโกงสี่โกงแต่ละคนที่คุณขายเหล้าให้เขาเนี่ย ชีวิต เรื่องราวของเขาปัญหาครอบครัวเนี่ยส่งผลถึงปัญหาสังคมเนี่ยมีมากมาย
แต่แต่พี่น้องแม่ก็ต้มเหมือนกันเขาจะมีอาชีพต้มเหล้ากันหมดเพราะว่าเขายากจนเขาเอายาแผงยาคามาทำหลังคาบ้านแล้วนะ
นั่นนั่นคือนั่นคือกรรมบรรพบุรุษเนี่ยแต่ว่าที่กำลังตกใจตรงนี้คือ
นั่นแหละ
อาจารย์ย้อนเห็นไปนี่คือประมาณสักกี่ปีคะที่ว่าปู่ย่าตายายต้มเหล้าขาย
ก็ตั้งแต่แม่หนูเป็นอายุสิบเจ็ดอะ
ตอนนี้ถ้าแม่แก่มีอายุอยู่ก็แปดสิบแปดนั่นแปลว่าเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วพี่ส้ม
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ด
ที่อาจารย์ย้อนเห็นคือมันมัน
เจ็ดสิบกว่าปีค่ะ
มันคือเหมือนปัจจุบันเลยอ่ะโหพออาจารย์บอกว่าต้มเหล้าขายคือโอ้ยเลยอ่ะ
ก็คิดดูว่าพ่อแม่เนี่ยรอลูกกลับบ้านเนี่ยลูกก็ไป
เป็น
ไปกินเหล้าแล้วไม่รู้ว่าจะกลับมารอดถ้าเมามา
อืม
เมากลับมาแม่ก็สบายใจแต่ถ้าลูกไม่ได้กลับมาแม่ก็เป็นห่วงมันย้อนกลับมาหมดครับอันนี้คือค้าเหล้านะยังไม่รวมกับค้าสิ่งเสพติดมันก็จะจัดอยู่ในเหมือนกันเนาะ
อืม เหมือนอันเดียวกันค่ะอาจารย์
เขาเรียกว่าศีลข้อห้าเนาะพี่ส้มเนาะสุราเมอันนี้คือขายในสมัยก่อนแล้วถ้าเกิดขายในสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมันมันโอเคไงมันฟรีสไตล์ไงว่าใครจะทำอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าปัญหาสังคมมันเกิดปัญหาครอบครัวมันเกิดปัญหาสุขภาพมันเกิดและยังไม่พอปัญหาอาชญากรรมก็อาจจะมี
ได้ ถูก
นะครับ
ถูก
พอเหล้าเนี่ยเป็นศีลข้อเดียวเลยถ้าผิดแล้วเนี่ยผิดทุกข้อ ยังไม่พอนะผมค้นพบอยู่ข้อหนึ่งศีลที่เกี่ยวกับเรื่องของปาณาติบาตก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีเกี่ยวกับเรื่องของการ ล้มสัตว์ใหญ่แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าข้างไหนก็แล้วแต่ อาจจะมีการสุราปลาปิ้งมันก็ต้องมีบ้างนะครับในเรื่องของกับแก้มกับปลานะครับแต่นี้ก็ไม่ว่ากันนะครับมันก็สมควรส่งผลที่บังเกิดขึ้นกรรมจากศีลข้อห้านี่ใหญ่หลวงเราไม่ได้เป็นผู้ดื่ม
ข้าววัว
แต่เราเป็นผู้จำหน่าย บาป
หนัก
อยู่ที่คนผลิตกรรมอยู่ที่คนกินขออย่างเดียวครับหลังจากนี้เป็นต้นไปวิธีการเราเว้นเนื้อสัตว์ได้ไหมหนูทำอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ให้แม่ได้ไหม
หนูทำทานเองอะจ้ะนี่เขาไม่เลิกเขา
แม่เขาเก่งเรื่องทำกับข้าวค่ะ
นะหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวคุณคุณอยู่จังหวัดอะไรนะ
นครสวรรค์แต่ทุกวันนี้หนูมาทำอยู่จังหวัดนนท์จ้ะ
อยู่นนท์
ขอให้คุณเป็นรุ่นสุดท้าย แต่ไม่ต้องเสียใจนะ ความเสียสละเนี้ย มันอาจจะหายก็ได้
ถ้าถ้าหนูเป็นรุ่นสุดท้ายจริงหนูขอขอรับหนูขอยายลูกหนูเป็น เขาจะได้มีชีวิตที่ดี มันทรมานมาก พี่สาวก็ทรมานนอนรอกินรอ จมกี้จมเยี่ยว หนูถึงอยากไม่อยากเป็นหนูอยากจะกลับไปบนที่บัตรเขา หนูไม่อยากที่หนูไม่อยากเป็นไม่ใช่หนูเองแก่ตัวแต่หนูอยากกลับไปดูแลไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเหมือนที่ทำกับแม่
คุณก็รักพี่เนาะ
รักเพราะเขารักหนูมากเขามีร้อยให้ร้อยมีมีบาทให้บาทมีหมื่นให้หมื่นในหนูมาเป็นแสนหนูยังไม่เคยตอบแทนเขาเลยหนูอยากกลับไปตอบแทนเขา หนูอยากกลับไปดูแลเขาเขาดีกับหนูทั้งสองคนเลยพี่คนที่ป่วยครับประสบอุบัติเหตุแล้วไม่เต็มเนี่ย เขารักหนูมาก หนูก็รักเขา
อืม
หนูอยากกลับไปดูแลไปปฏิบัติแต่หนูก็มาเป็นอย่างนี้อีก
ไม่เป็นไร มีลูกกี่คน
สองคนมีคนโตแล้วก็มีผู้ชายคนเล็กยี่สิบสามแล้ว หนูก็ไม่อยากให้เขาเป็นมนุษย์
ไปไหว้พระพุทธชินราช แล้วก็พูดอย่างนี้แหละ
จ้า
ขอให้กรรมเวรทุกอย่างตัดแล้ว
จ้า
จบแล้วขอให้รุ่นของหนูอ่ะเป็นรุ่นสุดท้าย
จ้า
เพราะผมช่วยไม่ทันอย่างหนึ่งคืออาการมันเริ่มแล้วพี่ส้ม แต่ถ้าวันนี้มาออกอากาศถ้ามีหมอที่เชี่ยวชาญ ถ้าบุญพี่มีนะผมไม่ได้เป็นคนรักษาพี่นะ
อืม จ้ะ
ก็จะขอความอนุเคราะห์นะครับหมอที่มีความเชี่ยวชาญทางแพทย์ทางเลือกก็ดีขอรักษาพี่เขาหน่อย ขอให้อย่างน้อยประคับประคองให้เหลือสักรุ่นหนึ่งติดต่อมาทางรายการได้นะครับช่วยเขาหน่อยครับหลังจากนี้ ก็ต้องดูแลกันนะคุณอย่าทิ้งแม่คุณเด็ดขาดนะ
ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วเป็นไปได้ตัวของคุณน่ะไปบวชซะ ไปบวชสมณเณรีก็ได้ สักเจ็ดวันอุทิศให้กับปู่ย่าตายายอ่ะ ให้เขาได้เกาะชายพระเหลืองของคุณมันต้องเกาะชายพระเหลือง
ถึง
ก็หนูขอพี่ส้มบวชพี่ส้มจำได้ปะหนูขอสองครั้งแล้วพี่ส้มบอกว่าเต็มแล้วหนูวันนี้
จะหลุด มันมันเต็มแล้ว
มันอยู่ที่วาระของอย่างนี้ไม่ใช่ของว่า จำหน่ายจ่ายแจกกลางตลาด ของพวกนี้เป็นของสูง
ยังไม่ถึงวาระ
แล้วหาโอกาสได้ยากเพราะฉะนั้นต้องรอรอบลูกผู้หญิงชีวิตคนหนึ่งได้บวชเนี่ยทดแทนพระคุณของบรรพบุรุษพ่อแม่ไปบวชเนี่ยให้ไปศึกษา
ที่ที่สุดแล้วนะ
ให้ไปอดทน ให้ไปเรียนรู้ตัวตนศึกออกมายิ่งจะต้องอดทนมากกว่าตอนบวช และนำทุกสิ่งทุกอย่างเอามาใช้ให้ได้นะลูก นี่คือความหมายของการบวช
อาจารย์
ไม่ใช่บวชหนีกรรมบวชเพื่อเอามาจัดการกับกรรม